เรายังคงคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง อารมณ์ของมนุษย์ มนุษย์บนโลกใบนี้ถูกยุถูกยั่วยุด้วยสื่อต่างๆเพื่อเร่งเร้าอารมณ์ ของเขาให้คล้อยตามเสร็จแล้วเขาก็ขายของถ้าทัวร์เขาก็จะคล้อยตาม นะฮะถ้าสินค้าเขาก็จะให้คล้อยตาม ถ้าอาหารการกินเขาก็จะให้คล้อยตามแล้วก็ซื้อของเขา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นท่านเจ้าคุณครับ
ครับผม
มันดีหรือไม่ดีครับการที่เราหลงไปในอารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
เราก็ได้สินค้ามา
ครับ
เราก็ได้รถยนต์คันหรูมา
ครับ
เราก็ได้บ้านสวยๆมาเราก็ได้บ้านหลังใหญ่ชายหาด ที่ภูเก็ตเราก็ได้ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่มันไม่ดีเหรอครับทำตามอารมณ์เนี่ย
อ้าวก็ดีสิ ดีสิ
อื
<laughs> ดี
ม
อารมณ์อะไรที่เราชอบใจดีทั้งนั้น
ครับ
ถ้าอารมณ์อะไรไม่ชอบใจ เราก็เปลี่ยนอารมณ์
ครับ
เหมือนข้าวที่เราคิดว่ามันอร่อยไปทานแล้วไม่อร่อยเราก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้
อืมอารมณ์เป็นกิเลสไหม
ถ้า เป็น
กิเลสดีไหมครับ
ใช่ ดีทั้งดีด้วยทั้งไม่ดีด้วย อิทธารมณ์อนิถารมณ์ไง
อืม
ภาษาบาลี อิทธารมณ์
โอ้แปลว่าอะไรครับอิทธารมณ์
อิทธารมณ์แปลว่าอารมณ์ที่ชอบใจ
อารมณ์ที่เราชอบใจเป็นที่ชอบของเรา
ทุกอย่าง อือฮึ
ถ้าลมมันมาอย่างนี้เป็นอิทธารมณ์ไหม
เป็น เป็น เพราะว่าเราไปชอบมัน
อ่า
<laughs> ถ้าเราไม่ชอบมันก็พัดของมันไปเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเราไม่ชอบไม่ปรุงแต่ง มันก็พัดของมันไป
อืม
อะไรก็ตามที่เราชอบ แสดงว่าเป็นที่ปรารถนาปรารถนาของเรา
อิทธะแปลว่าปรารถนาบวกกับคำว่าอารมณ์
อิทธ อารมณ์เป็นที่ปรารถนา
อารมณ์ที่สมปรารถนาอนิถารมณ์ก็เป็นอารมณ์ที่ไม่สมปรารถนา
ครับ อารมณ์ที่ ครับ
อยากอยู่กับคนที่เรารักแต่ได้อยู่กับคนที่เราเกลียดและเกลียดเรา
อือฮึ อ่าฮะ
ใช่ไหม
เราก็
อันนี้ก็ไม่สมปรารถนาแล้วอยากจะหนีจากคนที่เราเกลียดแต่หนีไม่ได้ต้องทนอยู่อันนี้ก็อนิถารมณ์แล้วใช่ไหมครับอื่
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช
ม
เราก็ต้องปรุงใหม่ปรุงใหม่
ปรุงใหม่
เราอยู่กับสถานที่ใด เราก็ต้องเข้าใจสถานที่นั้น เราอยู่อากาศร้อนก็ต้องเข้าใจร้อน
อืม แล้วจะอยู่กับคนที่เราไม่ชอบยังไงครับ
เรา ออกได้ไหม ถ้าออกไม่ได้ก็ต้องอยู่ ก็ต้องเข้าใจกัน
เอออยู่ยังไงครับ
เราอยู่กับร้อน เราทำอย่างไร
อืม
เราก็อยู่กับร้อนก็ระมัดระวัง
อากาศร้อนเนี่ยนะ
อ่า เราก็ระมัดระวังป้องกันไว้ไม่ให้มันร้อนมาก แต่ถ้าหากว่ามันร้อน
อืม
เราไม่ป้องกัน มันก็ยิ่งร้อน
ครับ
เราก็ต้องป้องกันไว้ เพราะฉะนั้นการป้องกันมันก็เป็นการเซฟ
แล้วสามีภรรยาที่ไม่ชอบกันอยากหย่ากันแต่มันจำเป็นเกี่ยวกับลูกต้องอยู่กับลูก
ครับ
เอายังไงครับ
เอาอย่างนี้ครับ เราก็คิดว่าเรามีครอบครัวแล้ว เรามี
อืม
ลูกของเราแล้ว
นี่มีประสบการณ์ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ <laughs>
<laughs> เออ
เอาก็ต้อง
เออ
บางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องมีประสบการณ์คร
เออัเอาได้ยินได้ฟังไง
บ ได้ยินได้ฟังเข้าใจครับ
ครับ
ทีนี้พอเข้าใจแล้วก็มาแก้ไขว่าเราจะเอาแบบนี้ไหม
ครับ
เราอยู่ด้วยกันเราทะเลาะกันเนี่ยมันมีความสุขไหม
อ่าอธิบายซะ
อืมอธิบาย ถ้าไม่มีความสุขแล้วจะมาทำให้เกิดความทุกข์ได้ยังไง
อืม อืม
เราก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้หรือ พระท่านบอกว่าอารมณ์นี่มันเปลี่ยนได้ แล้วทำไมไม่เปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนอารมณ์รัก หรือว่าเป็น
สถานที่เปลี่ยน
ครับ
ยากกว่าเปลี่ยนอารมณ์นะเปลี่ยนสถานที่นี่จริงไหม
เอาไม่ไม่ไม่
จะไปอยู่คนละที่คนละทางคนละแห่งก็ไม่ได้เพราะมันครอบครัวเดียวกันลูกก็จะมีปัญหาเปลี่ยนอารมณ์นี่แหละ
ครับ อืม ง่ายที่สุด
อยู่ที่เดิม
ครับ
อืม
ถ้าหากว่าเราไม่พอใจสถานที่นั่นสถานที่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยเราต่างหากไปปรุงแต่ง
ครับ
ว่ามันไม่ดีว่ามันดี
ครับ
คือต้นไม้คือต้นไม้มันก็ไม่ได้ มีอะไรมากมายคือต้นไม้แต่เราไปปรุงแต่งว่าโอ้ยต้นไม้มันสีเขียวโอ้ต้นไม้โอ้ยฉันไม่ชอบสีเขียวโอ้ฉันชอบสีเหลืองโอ้ฉันชอบสีแดงโอ้ต้นไม้ต้นนี้มันต้องเป็นอย่างเราปรุงแต่งเองทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วเราชอบเรามันก็ไม่ชอบ
อืม
เราไม่ต้องปรุงแต่งต้นไม้สักว่าต้นไม้
ครับ
ก็จบไปแล้ว
ใช่
มันอยู่ที่เราปรุงแต่งว่าดีก็ดีแต่บางคนเขาไม่ชอบเขาก็บอกไม่ดีต้นไม้มันน่าจะ
<laughs>
ตรงๆอันนี้มันเอียงเอียงเอ๊ะน่าจะมีดัดแปลงหน่อยๆ
อ่าอันนี้ก็น่าคิดท่านสาธุชนทั้งหลาย
ครับ
ครอบครัวเป็นสิ่งที่เป็นสวรรค์นะ
ครับถูกต้อง
ขณะเดียวกันก็เป็นนรกได้
เพราะอะไรเพราะว่าเราปรุงแต่ง
ใช่ครับ
เราอยากให้เป็นอย่างนั้นเราให้เป็นอย่างนี้เอาต้นไม้มันเอียงมันเอียงมันเอ็น ถ้าเราดัดได้ก็ดัดดัดไม่ได้ก็ปล่อยมันไป
ครับ
let it be เขาถึงว่านะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็อยากจะเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ให้ปรับเปลี่ยนอารมณ์ความคิดของเราจากร้อนก็ให้เย็นจากเร็วก็ให้ช้าลงแล้วเราก็จะปลอดภัยด้วยกันทั้งครอบครัวขอเจริญพร